สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก จะรอส่งยายสมอนนะคะนี่กลับบ้าน
ลมพัดมาฮอดนี้เนาะ มื้อนี้ก็ลมพัดฮอดสุรินทร์แล้วเนาะ
กลับสุรินทร์แล
ส่ง้นะคะยายหมอนกลับสุรินทร์
ว
กันย่อไปดินน้ำมาน้อยสามโตสี่โต
เพิ่นก็เก่งมากเลย
ไม่ได้มีอะไรฝากได้
เท่านี้
มาไกลนะ
นี่
ไม่มีอะไรฝากแล้ว
เก่งมาก
ผักหวานยังไม่ป่ง
ต้นนี้นะดอกมันโป่งเธอเด้อผักหวานไม่ออก
อืม
นี่ระวังเด้ออันนี้
ค่อยก็เป็นดอกเลย
จ้า
โอ้แมวก็จะกลับด้วยแล้วนี่
ไม่ต้องเข้าไปเด้อไม่ต้องเข้า ไม่ต้องไปส่ง
มันจะมันจะไปส่ง
จะกลับแล้วมันจะกลับ
ไม่ต้อง
เจ้าแล้ว
ด้วย
ไปส่งไม่ต้องไปส่ง
น่ะ อืม
ยายก็จะเอาก้อนอันนี้ก็แม่อ๊อฟเขาทำให้อย่างดีวันนี้
อ๋อหนุนรถไว้ไม่ให้มันไหล
นี่ หนุนเพิ่นย่านรถไหลบอกว่าไม่ต้องเนาะเพิ่นก็ย่านรถไหล
อื
อืมเออก็กันไว้ดีกว่า
ม
กันไว้นี่คนมาส่งจะกลับบ้านพี่น้อง
แก้ เดี๋ยวมันไหลลงไปใส่รถเขา
ฝั่งนู้นด้วยได้
บ่แม่ออฟ
หึ
เรามาแต่คืนนี้
มาแต่คืนนี้นอนนี่ละ
หนาวบ่
หนาวเพ่นว่าน่ะหนาว
น้อง แม่อ๊อฟเขาเอานี่มาให้
หนาวที่บอกห้องกระทัดรัดมามีนะ
โอ้ยมันไม่หนาวแล้วเนาะเนาะ
โอ้ยมีแต่คนมาส่งยาย
แต่พ่นอาบแล้วน้ำอุ่นนะ
ฮะ
<laughs> ต้มน้ำอาบเลยบ่
ส่งยายกลับบ้านอยากกินแกงผักหวานก็ไม่ได้กินยาย
ไม่น้ำอุ่นข้างนอกนู่น
ฮะ
อยากกินผักหวานก็ไม่ได้กิน
อ้าวหอดยามมันจะกิน
เดี๋ยวรองเท้าคนนี้นี่
รองเท้าคอยบ่
จ้าจะคอยเสียวรองเท้าคอยก็ไปเลยเนาะ
ไปเลยแล้ว
โอ้ยคอยก็หารองเท้าคอยอยู่ยายเลย
จะไปแวะแม่คำไซแล้วก็ไปซื้อหยังอีกจะว่าสิไปซื้อมันแก้วบ่
สิไปซื้อมันแก้วว่าซาน
อ๋อมันแก่ยายพม่าบอก
อืม
มันแก่แล้วเคยสะพานนะ
เออบอกเป็นแล้ว
มันแก้วยายอะไรนะ
นะ
ที่บ้านอยู่
อ่า
ยายกล้วย
ตรง
ไม่
ทอด
ชื่อแกชื่ออะไรนะ
บ้านเขาอยู่ตรงโค้งๆพอดีมันไม่มีที่จอดรถหรอกพูดถึงอะนะ
ซื้อแล้วนะ อ่าอ่าเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เด้อเอารองเท้าคืนเราเด้อ
จักซื้อแล้วก็จักซื้อ
อื ม
ก็ขอบคุณแม่อ๊อฟนะคะที่ให้นอนเมื่อคืนนี้นะคะ
โอ้ยินดีเลย
ก็ขอบคุณแม่พี่เด้อมาส่ง
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะยายหมอน
แม่พี่ก็มาส่ง เพราะว่าห้องนี้ดูนานแล้ว
อ
ดูนานแล้วตั้งใจจะมานอนนะ
ืม
ได้นอนแล้ว
ได้
แน่นอน
เนี่ย
นอนแล้วยาย
สมใจแล้ว
ได้นอนแล้วเดี๋ยวคืนนี้
ยายก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ตัว
โอ้ยอยู่ดีมีแห้งแล้วมันพารถล้มมันปวดขานี่แล้ว
ว่า
เดี๋ยวก็หาย
โอ้ยสาธุ
อ้าวนั่น
อ่าน
เต็มทรายไม่ได้
เฮ้ย
นั่น
มันอันนี้กินอ่ะเจ้าลบเป็นไหม ไวรัสเข้าเจ้า
นี่นะคะเอฟ
เสือลบให้แล้วนะ
ซียายสมอนถ่ายไม่ได้เกิดจากการเก็บภาพไว้เยอะแยะมากมายตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่รู้
ปีกายนี่นะ
เฮ็ดเป็นอยู่เด้ยายเจ้ากะ
เป็นนั่นน่ะฮะเรา
แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเด้หั่นน่ะ
ฮะเรามีโลกซื้อ
เดี๋ยว
เพิ่นเสียดายภาพเพิ่นสวยเพิ่นก็เลยเอาแพง
บางทีมันเก็บไว้ อืม
เก็บไว้ดู
ในคลิปมันก็ยังไม่ได้ลงอย่างนี้นะ
แล้วก็ค่อยไปแคปเอามายายเอ้ยลบไปซะก่อน
ก็พอก่อนพอมันถ่ายได้ก็พอเราก็ค่อยไปลบ
เออไม่ต้องเอาหมดทุกอันดอก
อืม อืม
อืมเฮ็ดเป็นอยู่ตัวหั่นน่ะ
อืม
ปะแปบปะแปบอยู่
ถังขยะ
ลูกศิษย์เสือเฮ้ยเนาะ
ถังขยะถาวร ไปเด้อ
ค่ะ
ป้ายายมาคิดถึงอยู่
จ้า เดินทางปลอด
นี่นะคะมาเจอพ่อนิ่มพอดีค่ะ เอฟ ซี โอ้ ไม่กินแล้วบ่พ่อ มันไม่กินแล้วบ่ โอ้ มันเดินพาเลท
พ่อ สิกลับบ้านแล้วได้นี่
เออเดินทางปลอดภัย
ก็เลยไปกินแล้ว
บ้านเราบอกกางเกงอ่ะ
เองหยัง เดี๋ยวไปเอา
บอกไปอาบน้ำบ่
ลืมกางเกง
โอ้ไปลืม บ่ลืมไหน
รถผู้ใดคือไหวแท้เฮ้ยหลีกเด้อ
ตายล่ะ
โอ้ยบ้านเจ้าไม่มีที่ดินเลยบ่
นี่แต่ว่ามันต้องปลูกใส่กระถางเอาก็ได้
ไม่ต้องใส่หลุมเลย
อืมหน่วยเดียวพอแล้ว
เอาไปฝากยายสอนยายกรแม่
เมเป็ดนะจ๊ะ
นี่ไงเนี่ยลูกเดียวก็เยอะแล้วเนี่ยนะพ่อลูกนี่นี่นี่พ่อ นี่ แม่
อืมอืมเอาให้เพื่อนหน่อย
เอาเอาลูกเอา
ไปทำพานคนละฝักพี่น้องจะมีกี่คนก็เอาไปสามฝัก
โอ้ยฝักนั่นก็ตั้งหลายเม็ด
อืมโอ้แล้วแต่สัน
ฝักนี้กินบ่บาทบ่ไหวหรอกถ้าขึ้นหมดนี่เนี่ยกินไม่หมดหรอก
บ่ โอ้ยสองสองเม็ดมันก็โอเคแล้วล่ะยาย
ปลูกเลยนี่
อืมเอา
แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว
เอาไปปลูกเอาไปปลูกไปเฮ็ดพันธุ์
ได้ขายพ่อมผลนี้นี่
แม่นนั่นแล้ว
ถ้ามันเป็นบนนี่ได้ขายพ่อมันก็กินตรงไหนสิกินท่าน ว้ายายมาถ่ายอยู่เด้อวันแรกเลยยายมา
อืม
บอกโอ้ ตอนมันนั้นมันเขียวๆอยู่แต่มันใหญ่ มาวันนี้มันแห้งแล้วนะ เอฟ ซี เอามาจากไหนพ่อ
จากบ้าน
พ่อนิ่มดูน้องหมาเห่า
โอ้ยอยากกินต้มไก่ได้เห็นคาเนี่ยแหม
อืมคา
ต้มไก่บ้านแหม
ถ้าคาก็ช่วงฝนมันถึงออกตลอดน่ะ
โอ้ยอยากกินต้มไก่บ้านเด้
อ้าวลมหลุมละเด้อบัดนี้
ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านก็บ่ได้ต้มซ้ำแล้ว
ไก่บ้านที่ใส่นอกมาที่นี่
ไปบ้านอยู่ตลาด
ตลาดเตางอย
ยายกลับไปคอยดูคลิปยายด้วยยายจะทำน้ำยาขนมจีบ
เออเดี๋ยวจะดูให้คลิปนะ
เพราะว่ายายมีไอ้นั่นไหนปลาช่อนน้อยอยู่สองตัวยังไม่ได้ทำเลยแช่แข็งแล้วแข็งอีกเลย
เอฟ ซี ไปมารอบหนึ่งแล้วนะพ่อนิ่มพาสามสาวไปกินหญ้าจนมาแล้ว เขาจะอาบน้ำให้พ่อนี่
ขายเบิร์ดนี่ได้หลายล้านอยู่เด้อ
ขายหยัง
ขายควาย
โอ้ยบ่ได้แล้วว่าเป็นราคาคอยเอาไว้เฮ็ดปุ๋ย ให้เขาผลิตปุ๋ย
โอ้ยขายก็ได้เงินเด้อค่ะ บ้านนั้นเขาขายตัวหนึ่งสองตัวเขาได้เป็นแสนแสน
อันนี้แม่สมอนเจ้าเรียกผักหยังนี่บ้านเจ้าดอกอะหยังนี่
ไหน
นี่ดอกขาวๆนี่
ต้นนั้นอย่างวะ
บ้านค่อยเอิ้นผักกระโตน
เอ่อต้นสือหมอบ
อ
โอ้ยบะแมืนต้นไอ้พักเต้าหูบเต้าหูบเต้าหูบอะไรไม่รู้
ม อืม
มันดอกมันก็สวยอยู่ แต่คนไม่นิยมปลูกมันขึ้นเองส่วนมากมันจะขึ้นเอง
มันขึ้นเองไม่ได้ปลูกได้เนี่ยปล่อยทิ้งไว้มันลามขึ้น
แต่ดอกมันสวยอยู่แต่ว่ามันไม่มีใครนิยมปลูก
อืม
โอ้ยบาดไหลทุเรียนหมอกไหมนี่ว่าจะมาถ่ายหมอก
ไม่มีหมอกมันลมแห้งๆ
ลมซื่อๆหนาวซื่อๆลมจะปากแห้งปากเขียวหมดแล้วช้างน้อยนี่น่ารักจังเลย
พ่อตัดแล้วตรงนี้นะ เออแห้งจริงๆ
เลี้ยงแต่ควายก็โอ้ประทนอะไรเงินแล้ว
หักกินใบตองแล้วนั่นน่ะ
ฮะ
มันหักกินใบตอง
ไหนทุเรียนแม่เป็นแล้วบอก
โอ้ยไม่มีเราค่อยดูแล้วมันไม่ขึ้น
เอ้าทำไมอ่ะ
มันปลูกยากอยู่ได้ทุเรียนน่ะซื้อกินดีกว่า
เนาะ
อืม
สองร้อยสามร้อยกินไป เหมือน โอ้มันน่าจะปลูกเฉพาะแต่เขาเนาะขายแพงมันปลูกยาก
มันปลูกยากเนี่ยแล้วเขาเลยขายแพงนี่
มีเด้ต้นมันเนี่ยเด้
ไม่อันนั้นต้นมะม่วงมะม่วงก็สามสาวกินหมดปลูกยังก็สามสาวกินเบิด
ตรงนี้เลยไม่ใช่บททุเรียนอ่ะ แม่เป็นมาเลี้ยงควาย ก็ดีแท้ควายมีล่ะ ดอกไม้เพิ่นก็งามงามนะคะ เอฟ ซี อันนี้เขาเรียกต้นอะไรคะนี่
ไหน
นี่
มะขอ
มะขอ
อืม
ปลูกที่นั่นสิบดีบอกปลูกมันไว
คุณ อันนี้กล้วยหักมุกนี่อันนี้นะเป็นไอ้มะพร้าวน้ำหอมพวงทองมันจะเป็นลูกสีทอง
อ๋อ ที่พ่อจะไปกินตรงไหนนี่
เอาไปอาบน้ำ
เฮ้ยแม่บ่มีหน่อไม้บ่
ฮึ
มันไม่ขึ้นแล้วบอกค่อยเห็นเจ้าทำคลิปกับพ่ออยู่วันนั้นค่อยเห็นนอมันอยู่
อืม ทำคลิปก็มันสูงไม่เป็นตะกินแล้ว
ตอนนี้มันขึ้นใหม่ละมั้งแล้วแม่ไม่ได้เข้ากี่วันแล้ว
ไม่ได้เข้าหลายวันแต่มันไม่ขึ้นน้ำไม่พอสองเดือนนู้นมันถึงจะออก
เอาเผื่อมันไปโผล่เห็นลำหนึ่งสองลำเพชรจังไหนนี่
เออไปซองเบิงโลดเจ้าหันเห็นเห็นแล้วเอาเลย นะให้เจ้าไปซองเบิง
ฮะ
ไปซองเบิงคันมีแล้วเอาเลย
เอาเสียมไปนั่งแล้วกันไปซองน่ะ
เออไปเลยคันมีก็ไปเอาเลย
ใช้ล่ะเสียมอยู่ใช้ล่ะ
ไปสะก้อนค่ะมันเห็นแล้วเจ้าก็โทรมาบอกคอยเลย
โทษจังไหน
มันบ่มีคอยไปเบิ้งละหมู่บ้านนี่ คอยไปเลาะแล้วให้การให้น้ำหน่อไม้นะต้องสองเดือนนู่นมันถึงจะออก
อ๋อเหรอ
อืมถ้ามันแห้งแล้วมันใช้เวลานาน
โอ้โอเคไปเลี้ยงควายตามไอ้พ่อ
นี่เห็นบ่ดอกซุ่มเซี่ยวนี่ยายหมอนนี่
โอ้ยงามคักยายมาถ่ายแล้ววันนั้นน่ะ
อืมเหรอ
มาถ่ายแล้ว
โอ้แสดงว่าเจ้ามาถ่ายทุกที่แล้วเนาะ
ก็ถ่ายกับลูกชายเจ้าไปถึงนู่นนู่น
นั่นไงควายเขาก็จะอาบน้ำแล้วเห็นบ่
ไหนตะลงควายบ่
ลงหนอง
เอฟซีเอ้ยดูดอก
มีแต่ดอกแคนี่เยอะแยะนี่จะกินวันไหวบ่
ไหนดอกแค
อืม เจ้าจะเก็บเอาบ่
เออเก็บไปหนึ่งเอาไปต้มเอาไปหนึ่งต้มปลาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บเนี่ยไปดูควายลงน้ำก่อนมีปลาไหมพ่อ
เออถ้าจะเก็บก็เก็บล่ะ เออ มีปลา
ดูอ่ะ ขาก็นะ ถ้าเป็นที่ให้ควายลงแล้วบอก
เออเป็น
มะขามนี้สุกหรือยังนี่
สระว่ายน้ำดิบ
มันสุกหรือยัง
ดิบ เอาไหมดิบ
มันหวานไหม
เปรี้ยวปิดปิดเลยแล้ว โอ้นี่นะคะ เอฟ ซี สามสาวก็ ลงอาบน้ำกันแล้วค่ะ
น้ำนะพี่น้องคุณดอกใหม่ก็มี สระลึกจนเนาะนี่เวลามันท่วมนี่โอ้
อืม ลึกแล้ว
จำได้ปีแรกยายสมรเคยเล่นน้ำตรงนี้เลย ปีแรกที่ยายลงตรงนี้เนี่ย ที่ลุงมายายเล่นน้ำ
เป็นหนองควายแล้ว
พี่น้องควายเหรอพี่น้องไอ้น้ำแต่ก่อนมันใสจนเดี๋ยวนี้มันขุ่นแล้ว อะไรเกลือเลยบอก
แตะเบิง
ให้ให้เราแกชิม
พอกินได้อยู่
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดพอกินได้
จนสั่นขน <laughs> เฮ้ย <laughs>
พอกินได้อยู่
นั่นนะ
เฮ้ย
เที่ยว
ไปกันเด้อ ไปลาไปไป แม่